มีผู้ถามว่าเพื่อนชอบไปนั่งสมาธิที่วัดพอกลับมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าในเวลานั่งสมาธิเธอมองเห็นทั้งนรกและสวรรค์บางวันก็เห็นแสงสว่างหรือแม้กระทั่งตัวเลขก็เคยเห็นมาแล้วจึงอยากจะทราบว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการนั่งสมาธิคืออะไรกันแน่ต่อคำถามนี้อาตมาภาพก็ขอตอบดังนี้วัตถุประสงค์ของสมาธิภาวนาก็คือพัฒนาพลังจิตนิรมิตความสุขปลุกโพธิปัญญาการนั่งสมาธิแล้วเห็นนรกสวรรค์อย่างที่ถามมานั้นพึงทราบว่าเป็นมิจฉาสมาธิคือสมาธิภาวนาที่ไม่ถูกต้องและไม่สอดคล้องกับสมาธิภาวนาที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าคมธรรมประจำวันนี้ก็คือเป้าหมายของภาวนาคือการเห็นกิเลสในใจตนไม่ใช่เห็นนรกไม่ใช่เห็นสวรรค์อันเป็นมายาที่จิตสร้างขึ้นมาหลอกตัวเอง